สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ ARM นะครับ List and Life นะครับ วันนี้ ARM ก็นะครับจะมารีวิวนะครับนาฬิกาที่เพิ่งสั่งมาจาก Lazada ครับ พอดีเป็นนาฬิการุ่นนะครับ รุ่น G-Shock ครับผม แล้วก็ G-Shock กับ New Era เป็นตัวนี้ครับ เป็น Limited Edition นะครับ G-Shock New Era นะครับ เป็นรุ่น DW5600NE เนาะครับผม พอดี ARM เนี่ยก็ไปเดินหานาฬิกานะครับ ที่มันเป็น Limited Edition อาร์มเป็นคนชอบสะสมนาฬิกาที่มันเป็น Limited Edition เนาะถ้าเป็นแบรนด์ G-Shock อย่างเงี้ยอาร์มก็ สะสมไว้หลายเรือนนะครับ แต่จะเน้นเป็น Limited Edition เพราะว่า รู้สึกว่าเราไปซื้อแบบทั่วๆไปมันก็ไม่ค่อยดูว่ามันไม่ค่อยมี value เนาะแต่ถ้าเกิดเรามาเลือกเก็บนะครับใน นาฬิกาที่เป็น Limited Edition ก็จะเล่นพวก G-Shock พวก Rolex เนี่ยครับ ก็ Rolex ก็ไม่ได้ Limited เนาะแต่มันเป็นค่อนข้างที่หายากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อาร์มเก็บนะครับ New Era เพราะว่า ดูแล้วนะครับ เพราะว่าของมันนะมันดูจาก Demand Supply เนาะ มันออกมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ตอนนี้มันปี 2020 แล้วนะครับ ก็ ถ้าจะหาเก็บรุ่นนี้ก็เก็บกันได้นะครับ ก็ยังพอหาได้อยู่เนาะแต่ก็ต้องรีบหาเก็บกันไว้ เพราะว่าราคามันก็จะ ขึ้นไปละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของตัวกันดั้มนะครับ หรือว่า Transformer หรืออะไรนะครับ ที่มันเป็น Limited Edition นะครับ อาร์มคิดว่าราคาเนี่ย ก็ขึ้นแน่ถ้าเกิดเวลามันผ่านไปเนาะเพราะว่าของมันไม่มีในตลาดนะครับ ราคามันก็ขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ก็เปิดกล่องมาก็จะเจอนี่ครับ เป็นคอนเซปต์นะครับ 35 ปีเนาะก็จะเป็นสีโลโก้สีทองนะครับ ตัดดำเนาะ แล้วก็มาเปิดดูข้างในนะครับ เปิดมาแล้วครับ นี่ก็จะได้ใบนี้นะครับ เป็นรับประกันของ CMG นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับคู่มือ ของ Casio G-Shock นะครับ ด้านในฮะด้านในก็จะเป็น นี่ โลโก้ 35 ปีครับ โลโก้ 35 ปี นี่เปิดมาแล้ว โอ้โห ปกติมันจะเป็นกล่องฮะ แต่รุ่นนี้นี่ครับ เป็นหมวกครับ เป็นหมวก เป็นที่เก็บนาฬิกาโอ้โห เพราะว่าของนี่ New Era New Era นี่เขาก็จะ คือโด่งดังเนาะในเกี่ยวกับพวกแบรนด์ streetwear นะครับ ก็ นะครับดังในต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศก็จะรู้จักนะครับแบรนด์ New Era นะครับ แบบนี้ โคตรเท่ครับโคตรเท่ตัวนี้ครับ เปิด เดี๋ยวเรามาดูหมวกก่อนนะครับ หมวกด้านในนะครับก็จะเป็นคอนเซปต์ของ New Era เหมือนเดิม ที่จะเป็นอย่างนี้ข้างใน นี่ครับ คือ ตัวกล่องใส่นาฬิกาก็จะทำเหมือนนะครับเหมือนหมวกนะครับ แบบของจริงเลยนะฮะแล้วก็มีนี่โลโก้นะครับ59นะครับ59 New Era อย่างนี้ครับ โอเค ถือว่าได้เลยนะครับ ถือว่าผ่านเลยครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนนะครับ เช็คเลขนะครับ DW5600NE เนาะ นี่ครับ ออกมานี่แววเลยครับ ถือว่าสวยเลยครับใช้ได้เลยนะครับ เป็นประกายเลยครับ ก็ นะครับยืนยันด้วยของแท้นะครับก็มีสติกเกอร์ CMG นะครับ พอดีอาร์มสั่งมา ไปเดินดูหลายๆร้านก็ ราคาแรงอยู่ครับ แล้วก็ได้มาจาก Shopee นะครับในราคาที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทถือว่าคุ้มมากคือ หลายๆเว็บในท้องตลาดก็ราคาขึ้นไป 6-7-8 พันแล้วนะครับอาร์มซื้อมาได้ในราคา 3,900 เนาะใช้ส่วนลดของ Shopee นะครับ999ก็แล้วก็ใช้ส่วนลดบัตรเครดิตไปนะครับ ก็ได้มาในราคา 3,000 ในราคานี้ไม่เก็บได้ไงครับ ก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่า ของมันมี value นะครับก็ผลิตมาไม่มีแล้วครับผลิตมาน้อยนะครับส่วนใหญ่อาร์มจะชอบเก็บนาฬิกาที่มันเป็น limited edition นะครับแล้วก็เวลาเก็บช่วงนี้จะเก็บแนวออกแบบ street นะครับ street มันจะเป็นแบบแนวของพวกแบบฮิปฮอปเนาะถ้าเป็นแนวพวกฮิปฮอปเนี่ย ก็จะชอบแบบดำทองช่วงนี้กำลังชอบดำทองนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนนี่ อยากจะเก็บสะสมนาฬิกา G-Shock นะครับก็ อาร์มก็แนะนำให้เล่นเป็นพวกที่มันเป็น ค่อนข้าง limited หน่อยนะครับก็อย่างตัวนี้ครับปีออกมาปี 2018 อาร์ม ก็ไปจัดมาตรงนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดูเหมือนกันนะครับ ก็ดูก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวขึ้นข้อ นี่ ครับ G-Shock New Era นะครับ คือ อำลองเคยแบบใส่นาฬิกามาหลายๆยี่ห้อนะฮะก็ Rolex ก็มีนะครับไปซื้อมาใส่ แล้วก็สุดท้ายก็ ชอบใส่ G-Shock เพราะว่า เรารู้สึกว่าเราใส่ Rolex แล้ว มันมีไว้ใส่ไว้ออกงานนะครับไว้คุยธุรกิจหรือว่า ไปสถานที่ที่มันจะต้องแบบแต่งตัวดีๆหน่อยแต่ถ้าเกิดเราไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานเนี่ยผมจะชอบใช้นี่นะ G-Shock เพราะว่ามันดูแบบ มันดูเป็นตัวเราแล้วมันดูแบบลุยได้เราไม่ต้องมาคอยระวังนะครับเพราะว่าเราเป็นคนใส่แล้วก็เดินลุยไปทำนู่นทำนี่เราไม่ค่อยระวังเราก็ชนนู่นชนนี่บ้างนะฮะเราก็เลยใช้ G-Shock เนี่ย มันดูเก็บรักษาง่ายเนาะแล้วก็ มันก็โอเคอ่ะเราชอบอ่ะก็คือเราชอบมัน ก็ดีหมด <laughs> นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องราคานะครับเอาก็ ตัวนี้นะครับตรงนี้ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับนี่ มันจะเขียนว่า Casio Japan ครับ ก่อนซื้อก็ถามร้านทุกคนนะว่า แท้ไม่แท้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูรีวิวเนาะดูรีวิวแล้วก็ถามว่าแท้ไม่แท้บอกว่าแล้วก็บอกร้านเขาไปว่าถ้าไม่แท้ผมก็ขี้เกียจส่งคืนเนาะเพราะฉะนั้น ขายก็ขายของแท้มาเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดไม่แท้เราดูปุ๊บไม่แท้เราก็ส่งคืนอยู่ดีนะครับมันเสียเวลาหลายรอบเนาะอันนี้เราก็ดูแล้ว นะครับ ก็โอเคครับ ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวดูฝาหลังหน่อยเนาะ Make in China ฮะ ตัวนี้ก็ปุ่มนะครับทุกอย่างก็ นะครับก็แท้ นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเรือนนี้นะครับเรือนนี้เราก็เรือนนี้ก็อันบ็อกไปแล้วเนาะนี่ เรือนนี้ก็ไปซื้อมาจากที่เชียงใหม่ดูก่อนนะครับ35 ปี นี่นะครับเรือนนี้นะครับเรือนนี้ก็ซื้อแล้วก็ใส่ไปแล้ว เวลาเก็บเราก็เก็บใส่กล่อง ตัวนี้35 ปีเหมือนกัน ครับ ตรงนี้จะเห็นว่า35 ปีก็จะมีดาว แล้วก็มีดาวดวงใหญ่นะครับ ดาวดวงใหญ่3ดวงแล้วก็มีดาวดวงเล็ก5ดวงเป็น35 ปีนะครับฝาหลังเป็นแบบนี้เกลียวครับตรงนี้ก็ CMG เหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็35 ปีนะครับสวยตัวนี้ก็ควรเก็บครับ ตัวนี้เป็น รุ่นไหนเนาะ ดูกัน ตัวนี้เป็น G-Shock DW 5035E-7DR นะฮะ ตัวนี้ก็ ถ้าใคร ชอบ G-Shock ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ ไม่ควรพลาดนะครับ ก็มีครบแล้วนะครับ ก็มีหลาย ๆ เรือนครับใส่สลับกันไปสลับกันมานะฮะโอ้ตก <laughs> โอเค นี่ นะครับสองเรือนนี้ครับอย่าลืมไปหาเก็บกันเนาะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ว่างๆก็เลยมารีวิวนาฬิกา G-Shock นะครับ Limited Edition ที่ เพื่อนๆนะฮะที่ชอบเล่นนาฬิกา G-Shock หรืออะไรก็ควรจะ มีเก็บไว้เนาะนะราคามันก็ขึ้นนะครับ ขึ้นเรื่อยๆนะในเวลาที่เปลี่ยนไปพอเวลาเปลี่ยนไปนะครับ ของมันไม่มีในตลาดละราคามันก็จะขึ้นตาม demand supply ความต้องการมีนะครับ แล้วก็ของมันไม่มีราคามันก็ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการ เล่นนาฬิกาสนุกไปกับมันนะครับ ใช้บ้างเก็บบ้างนะครับ สนุกไปกับมัน แล้วก็ได้ราคาที่ขึ้นด้วยแล้วก็ได้ใส่ด้วยนะครับ ได้เห็นมันนะครับ เพราะว่า G-Shock เนี่ยมันก็เติบโตมากับเรานะครับ เราก็เป็นเด็ก ตอนนี้อายุก็ 30 กว่าแล้วก็คงจะต้องผ่าน G-Shock G-Shock ก็ 35 ปีเมื่อปี 2018 นะฮะอ๋ออาร์มก็อายุ 30 กว่าแล้วนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ต้องนะฮะเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะขอบคุณมากที่นะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดอยากให้กำลังใจอาร์มเนาะก็ รบกวนฝากกด Subscribe ที่ช่อง ARM List อะไรด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ